ทำไมถึงเอาเงินภาษีไปทำให้ราคาข้าวมันสูงขึ้นแต่ชาวนาไม่ค่อยได้อะไร ซึ่งตรงนั้นมันมีรายละเอียดทอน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 ในทอนอีกทีหนึ่ง
ค่าปุ๋ย ค่าไถค่าขนส่งเกี่ยวค่าเกี่ยวค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะ คือต้องอยู่กับข้าวหมดนะคะค่าครองชีพแพงมากเลย ชาวนาก็มีอะไรก็มีแต่ข้าวอย่างเดียว ที่จะช่วยชาวนาได้
มากไปกว่าเทคโนโลยีคือโครงสร้างมากกว่านวัตกรรมคือการบริหารจัดการ มันเป็นเพราะว่ารัฐให้การส่งเสริม ลดต้นทุนเพิ่มโอกาสในการขาย เพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นในมุมของไฮเทคหรือว่า high touch ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็น Smart Farming อย่างเดียว แต่ก็เป็น Stylish Farming เกษตรมันเป็นไปได้มากกว่าการเกษตร อ่ะไม่ได้ถ่ายรูปอยู่ผมก็รอเขากดชัตเตอร์ ผมมีความผูกพันกับภาคการเกษตรไม่ใช่แค่ในมุมของนักธุรกิจ แต่ด้วยความที่คุณพ่อผมเนี่ยจบเกี่ยวกับ Food Science หรือวิศวะเกี่ยวกับการเกษตร เพราะฉะนั้นกลับบ้านมาท่านก็จะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ผมฟัง พอโตขึ้นมาระดับหนึ่งถึงอายุ สิบสอง ขวบเนี่ยโดนส่งไปที่ประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่เน้นเรื่องเกษตรกรรมการเพิ่มมูลค่า เขาก็เล่าให้ฟังว่าถ้าเป็นองุ่นพวงหนึ่งของนิวซีแลนด์เนี่ยจะขายได้ราคาเท่านี้ แต่เมื่อเขาทำเป็นไวน์ราคาต่อกิโลมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ นมที่กลายเป็นโยเกิร์ตเป็นชีสสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เลยทำให้เกษตรมันเป็นไปได้มากกว่าการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นในมุมของไฮเทคหรือว่า high touch ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็น Smart Farming อย่างเดียว แต่ก็เป็น Stylish Farming ลักษณะที่ว่าถ้าเราเอา story หรือเอาเรื่องราวไปใส่เข้าไปเนี่ยหรือแม้แต่ในประเทศไทยเองก็มีเนื้อวัว มีข้าวเสาไห้ข้าวสังหยดข้าวซินิน หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างมันเริ่มมีอัตลักษณ์ในตัวเอง มันมีความเป็นท้องถิ่น ความหลากหลายทางชีวภาพ อาหารไทยก็ดี ความหลากหลายทางวัฒนธรรม เหล่านี้เนี่ยมันเป็นจุดแข็งของบ้านเมืองเรา แตกต่างกันที่ สาม เอส คือ Sun แล้วก็ Soil แล้วก็ Skill Sun ก็คือแสงแดดของประเทศเรา Soil ก็คือพื้นดินหรือเนื้อดินของแต่ละภูมิภาคที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ Skill ในการทำข้าว การทำผลไม้ในการปลูกพืชผักต่างๆ ที่มีความแตกต่าง แล้วก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของอาหารไทยของวัฒนธรรมไทยที่ทั่วโลกโหยหา เรามีต้นทุนที่ดีมากเลยทีเดียว ที่ขาดไปก็คือประสิทธิภาพในการบริหาร มองว่าบ้านเมืองเรามีดีอยู่ แล้วไม่ได้มีการต่อยอดไม่ได้กินพัฒนา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย จริง ๆ แล้วมันก็มีstory อะไรที่จะมาเพิ่มมูลค่าให้กับการเกษตรได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความมั่นคงทางอาหาร ความต้องการในเรื่องของสุขภาพในการเรื่องบริโภค เรื่องเกี่ยวกับข้าวน้ำตาลต่ำข้าวแคลอรี่ต่ำอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็มีโอกาสมากกว่าตอนที่โลกก่อนที่จะมีโควิด เพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงที่มีทั้งความท้าทาย ซึ่งเป็นอาจจะเป็นความท้าทายที่เกษตรกรของเราฟื้นได้ ลดต้นทุน เพิ่มโอกาสในการขาย เพิ่มประสิทธิภาพของการทำธุรกิจแบบนั้น ในอดีตที่ผ่านมาการเมืองของเราเวลาอยากจะช่วยเกษตรกรก็จะไปเน้นเรื่องเกี่ยวกับรายได้ในการจำนำหรือการประกัน แต่ว่าเราไม่เคยไปดูเรื่องรายจ่าย หรือว่าประสิทธิภาพในการทำงานทำไมถึงเอาเงินภาษีไปทำให้ราคาข้าวมันสูงขึ้น แต่ชาวนาไม่ค่อยได้อะไร ซึ่งตรงนั้นมันมีรายละเอียดทอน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 ในทอนอีกทีหนึ่งที่ไม่เข้าใจ ถ้ามีประกันหรือมีจำนำแต่คุณไม่มีเอกสารสิทธิ์คุณไม่ได้ หรือถ้าทำนาข้าวแบบคอนโดคือรับประกันโฉนดหรือเอาอะไรมาบอกว่าปลูกข้าวไปเท่าไหร่ขอประกันได้หลายๆครั้งซ้อนโฉนดซ้อนโฉนดไปเพื่อที่จะรับ เพราะว่ามันมีรูรั่วมันมีวิธีคิดอะไรมากมายในขณะที่เวียดนามเป็นต้นก็มีวิธีคิดในการลดต้นทุนแทนค่าปุ๋ยค่าน้ำค่าที่ดินที่ต้องเช่าต้นทุนถูกกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่ามันเป็นเพราะว่ารัฐให้การส่งเสริมมากไปกว่าเทคโนโลยีคือโครงสร้างมากกว่านวัตกรรมคือการบริหารจัดการซึ่งพื้นฐานยังไม่แข็งแรงชลประทานยังแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การกระจายที่ดินยังไม่มีแต่คุณไปเอาวิธีคิดแบบเมืองนอกมาใช้เช่นเกษตรแปลงใหญ่สามารถใช้แทรกเตอร์เข้ามาวิ่งโดยหุ่นยนต์เอาโดรนวิ่งใส่ได้เพราะว่าคนหนึ่งนี่เป็นเจ้าของเป็นพันๆไร่ หรือจะเอาแบบยุโรปที่ประเทศไม่ได้ใหญ่มากการทำน้ำมันมะกอกการทำไวน์การทำ vinegar กาแฟการทำชาแล้วสร้าง story ให้ทำน้อยได้มากไม่ใช่ทำมากได้น้อยแต่ประเทศไทยมันไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณบอกว่าจะเอาเกษตรแปลงใหญ่มาแต่ที่ดินไม่มีคนที่มีที่ดินมากกว่าสามสิบไร่ในประเทศไทยมีอยู่กี่คนแล้วจะเอารถแทรกเตอร์มาแจกหรือจะเอาโดรนมาวิ่งใส่เนี่ยจริงๆผมก็เห็นเยอะนะครับคนที่ใช้ระบบ precision farming สามารถตัดปุ๋ยตัดน้ำด้วยการวิเคราะห์หน้าดินใช้ Big Data มาใช้ก็มีคนทำแต่มันไม่สามารถที่จะแพร่หลายได้ เพราะว่าตราบใดก็ตามที่เขายังขาดทุนแล้วเขาก็ยังอยู่ในวงจรหนี้ของเขาอยู่ที่ที่มีโฉนดก็พันหนึ่งไหนจะค่าสูบน้ำไหนจะค่าโซลาร์เซลล์ที่มีเอาไว้ใช้สูบน้ำในเขตที่ไม่มีชลประทานค่าปุ๋ยที่ผูกขาดอยู่แค่ ห้าหก เจ้าถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำแบบประณีตไม่ได้ก็ต้องหว่านเอาก็ต้องทำให้ให้ง่ายเพื่อเพราะว่าไม่มีแรงงานไม่มีต้นทุนแล้วก็ไม่อยากที่จะเสี่ยงเพราะว่าถ้าเกิดเสี่ยงทีแล้วราคามันตกเนี่ยต้นทุนขนาดนี้แล้วราคามันลงไปเมื่อไหร่เนี่ยคุณเสี่ยงเมื่อไหร่ไม่ได้คุณต้องทำวิธีเดิมๆซ้ำๆๆๆๆไปเรื่อยๆเนี่ย นวัตกรรมต่างๆมันกลายเป็นเรื่องที่ผิวเผินเกินไปเมื่อเทียบกับปัญหาโครงสร้างที่มันเจอปัญหาของเกษตรกรไม่ได้อยู่ที่กระทรวงเกษตรอย่างเดียวอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยอยู่ที่กระทรวงทรัพยากรกระทรวงพาณิชย์ก็คือต้องฟอร์มทีมในการทำงานข้าราชการปลัดอธิบดีทั้งหลายเนี่ยก็ต้องทำงานข้ามกระทรวงกันได้ให้เป็นเรื่องเป็นปกติไม่ใช่ว่ามีบัญชาการมาจากนายกรัฐมนตรีแล้วค่อยประชุมกันทีนึงนอกจากทำงานภายนอกก็ต้องทำงานภายในเนี่ยคือการปฏิรูป กระทรวงเกษตรที่บอกว่าเราต้องเพิ่มมูลค่าการเกษตรเอาเทคโนโลยีมาใช้หรือต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ให้ได้เนี่ยหน่วยงานไหนรับผิดชอบกระทรวงอุตสาหกรรมก็มี กระทรวงพาณิชย์ก็มีกระทรวงเกษตรก็มีผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีกรมเกษตรการเพิ่มมูลค่าที่อยู่กับเกษตรเป็นตัวตั้งบางภารกิจอาจจะต้องโอนให้กระทรวงอื่น เรื่องเกี่ยวกับบริหารน้ำกับดิน ชลประทานจริงๆควรจะไปอยู่ที่กระทรวงทรัพยากรแห่งน้ำไหมหรือยังควรที่จะอยู่ที่กระทรวงเกษตรปัญหาทางคนสร้างแบบมหาภาคกับจุลภาคของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไม่ว่าจิตใจคุณจะเข้มแข็งสักแค่ไหนฝืนตัวเองแค่ไหนมันมีราคาที่ต้องจ่ายมันอยู่ในโครงสร้างที่นักธุรกิจทั่วไปนายทุนทั่วไปพร้อมที่จะล้มได้กี่ครั้งมีสวัสดิการที่ดีกว่ากับพวกเขาที่ไม่มีรัฐสวัสดิการ คงจะเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ถ้าท่านอยู่ในโครงสร้างที่ที่พร้อมแล้วก็มีสวัสดิการที่พอได้เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าปัญหามีให้กู้ไม่ได้มีไว้ให้แก้แล้วก็ค่อยๆซอยปัญหาทีละข้อทีละข้อแล้วก็เข้าใจว่าคงไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยประสบปัญหามาก่อนน่าจะผ่านไปได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ได้ อยู่ในโครงสร้างที่เหมาะเขาสามารถที่จะต้องสู้ชีวิตต่อไปเขาควรที่จะลุกขึ้นมาเรียกร้องว่าไอ้โครงสร้างเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วอย่างที่มีน้องนักศึกษาคนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนผู้เล่นในเกมแต่การเปลี่ยนเกมทั้งหมดนั่นต่างหากคือคือสิ่งที่เขาสมควรที่จะได้คือสิ่งที่เขา deserve ไม่ว่าจะใครในโลกไม่ใช่แค่คนไทยไม่เคยที่จะเจออะไรที่หนักหน่วงขนาดนี้มาก่อนในอดีตที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหาวิกฤตมาหลายครั้งมนุษยชาติก็พิสูจน์หลายครั้งแล้วว่าเรามีความเข้มแข็งพอที่จะสู้กับทุกปัญหาที่เจอขึ้นถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมองไม่เห็นนั่นคือความเสียสละของจิตใจของคนไทยที่ยังพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อีกเช่นเดียวกันเป็นอานุภาพของพลังในการที่จะผลักดันประเทศออกไปข้างหน้าแล้วก็หลุดจากวังวนในอดีตเสียที